ย่างมานี่ค่อยกำลังเห็ดมักแตงน้อยพี่น้อง โอ๊ย มันอันนั้นละได้นี่นะ มักแตงน้อยสองสามหน่วยนะมักแตงเคาะหมูพี่น้อง กำลังเป็นมากหลายหน่อยอยู่พี่น้องเอ้ย ในทางในพุ่งกันนะ สอง
เขียดเขียด
ทางนี้ก็ได้กบได้เขียดโอ้
เขียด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  โอ้ยง่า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 ยเห็นว่าน้อยเห็นว่า
กบได้กบน้อยเอ้า
เออไปหาแขกหักแข็งแล้วแม่
มาหาแข้งเอามาให้น้องบายเอา
เห็นเลยตัววีตัววียังเห็นนะ
กำ
เห็นเลยมันเดินมาจาก
กำ
เขียด
แม่มันออกตะคุนี่บ่เขียดนะ อย่ามันออกตะคุนี่ละ
อ้าวคุณอาชิลงมาดิอ้าวชิลงไป เอาเขียดนะแม่อีลาก็มี ไปหน่อยไปหาเลาะมือน้อยหาเลาะมือบ่เขียดน้ำ
ไป ตอนนี้ก็ได้ยางออกจากเถียงพี่น้องเลยสิเมื่อบ้านนะ ยางเป็นสายเยอะๆพุ่นข้าวเล็กกับอ่องน้องได้พี่น้องเลย มือบ้านก่อนเด้อยางทางหลวงมันนี่นะ ยางทางใหญ่ ยางทางใหญ่ทางหลวงพุ่นละพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ เด้สุคนกันยางไปยางมาแล้วก็สาข้าวสาข้าวแล้วได้บาด ไปเด้อยางเด้อยางเด้อ กลางแดดกลางฝนละได้บาทนี้ได้ ได้ขะจองแล้วก็ก้างไปโทษที่ไปได้ รับกับแสงแดดพี่น้องเลย มืดครึ้มครึ้มแล้วพัดแดดมาบาทนี้
กลางเดินหน่อยเด้อ
ไวๆเด้อไวๆเด้อ
ไปไปนะค่ะแม่ก็รีบอกเลยว่า ไป
อืม
ไก่แม่ลองไป ฟัง
อืม
มาแม่ถือมั้ยให้แม่ลากถือถูกต้องอ่ะ ยังยัง ยัง
ยางไวไว
หาชื่อน้องจะถึงมั้ย
ยกมือละโยโยโยล้มเด้อล้มเด้อ ล้มเด้อล้มเด้อ พ่นสามสี่คนพ่นยางเป็นแถวไปแล้วพ่น ยางดาพระสุกเพิ่นบ่ได้มาอยู่เฮือน
น้ำน้ำเกินเลยเกินเลย
<laughs>
เกินเลยเกินเลย
อยากมาอยู่ทางยากเลยบ่ให้มาเด้
พวก
เด้ เด้ลงยางน้ำแล้วเด้เลาะลิ้นเลาะมือแล้วนี่นะ
ไปไป
คิดเพิ่นว่าเพิ่นลิ้นเลาะมือไป ยางไปยางไปไวๆเด้ออีลาน้อยเด้อ
ลบอีน้อยนี่ ไป ลบอีตัวนี้จ้ะ
จังน้อยข้าวหัวเขาไอ้เพชรนี่แห้งเต็กอะไรแห้งยากวุ่นวายตอนนี้ฮะ
สวนสวน เติมเติมเติมหยิบไปเลย
อันอันอันสักกระดองไปพร้อม
น้อยตัวนี้น้อย เออ ผมพร้อมเลย น้อยนี้น้อยนะ
สามคนโหเฮงโห พลูพลิก
อ้าวอ้าวอ้าว ยังอยู่
ปวดเกิบบ่ยางปวดเกิบบ่
คุณน้อยโอ้ไอเพชร ไหว
หิวเกิบเอาบ่
อืม
อืมหิวเกิบไผหิวเกิบมัน
เจ๊เจ๊ เจ๊ มันหายเพชรแล้วไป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 
ยางมาไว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  อืม
เออเออ
เอ้า
เออ
<laughs>
รอดรอดรอด
เออเออ
รอด เหมยแล้วมาน้อยไอ้เหมย
ไม่บ่ไม่บ่
อีแม่โหอีน้อย
ไปไปยังยัง
ไปน้อยมาตลกไปไป
เอามามามา
บ่เมยบ่เมยหยัง
มามามา
สู้
สู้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 เด้อ ยังให้ฮอดเทินเด้อเออสู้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 
ไปทางนี้แล้วว่าเขาตัดลูกให้
อืม
ไปนะ
เช็ดเช็ดเช็ด
เครียดเครียด
ทางนี้ก็ได้กบได้เขียดเด้อ
เครียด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  โอ้ยไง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 เห็นว่าน้อยเห็นว่า
กบได้กบน้อยเอ้า
เออไปหาแขกมา
มาหา
หักแข็งนะแม่
จะมา
แข้งเอามาให้น้องบายแล้ว
เห็นอะไรตัววี่ตัววี่ยังเห็นนะ
กำ
เห็นเลยมันเกิดมาจากผู้
กำ
เขียด
แม่มันออกตะคุนี่บ่เขียดนะ อย่ามันออกตะคุนี่ละ
เอาคุณได้สิลงแล้วดิเอาสิลงไปงมแล้วดิ
อ่ะเอาเขียดนะแม่อีลาก็มี เป็นมาป้าหาเลาะมือน้อยหาเลาะมือบ่เขียดน้ำ
ไป
น้อยเขียดลอยน้ำมาเขียดลอยน้ำมา ก้าว ไปกับกับนะน้อย
อยู่ ยังเป็นแผ่นหยาบๆเด้ มาแต่หน้า
จับ
ตอนชุบเพิ่นเห็นน้ำ
เด้อจบเด้อ
อาสิไต่ขู่ได้ให้น้องไต่ก่อนนะเขาก็สลาดนะ ไปให้น้องไปก่อนไป
ไปเลาะเบิ่งเด้อให้น้องไปก่อนเด้ออ้าวจะจะจะโตแล้วบัดนี้
ยังบ่ลงได้ บ่ลงได้น้อย ได้
อย่าโตน
อ่ะพี่น้ำ
อย่าโตนเด้ออย่าโตนเด้อ เห็นหมูย่างเด้ก็ยักย่างน้ำบาดเนี่ยเด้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  เด้
น่าจะนะ
เห็นหมูย่างก็ยักย่างน้ำเด้
ไปไปงานจะนะอีไปเออโดดเด้อโดดและจบสาม งานจะนะ
ลำหน้าต้อง
แล้วเขาถูกลงไปเป็นทำละส่วนลูกที่จะแล้วหรือว่าน้อง
หลังมือวานเสียบมันมานะ
ทั้งหมูทั้งหมาทั้งคน
แล้ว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 น้องเขาไป
อมลูกผู้หมาเมื่อแล้วได้มือนี้ได้
ทานอนไงชู น้อยเขาถมแล้ว
แล้วดำหน้าก็จะเข้าบ้านอยู่แต่ละคนก็ได้
น้องนะน้อยดีช่วยนะ
รอบนี้อ้ายอ่องได้บ้านนี้อ้ายลิกอ่อง น้องกับอ้าย <laughs> อ่องกันซ้ำฮุบจุงหน่อย ซ้ำฮุบจุงแล้วอ่องกันอ้ายอ่องน้อง อ้ายก็ซ้ำกันกับน้องและน้องก็ซ้ำกันกับอ้าย
น้องปีปลายอ้ายไปส่งปี
<laughs> น้องปีป่ายอ้ายสองปี อ่องน้อง ไปอ่องไป
น้อย นู่นมาเขามีละอีลายกลุ่ม
อืม ว่าน้องจะลงมาได้บาทนี้ได้
ตรงละเจ้า
ลงลง
ว้าวว้าว
นิดน้ำนี้ก่อน
ถูกลิ้นถูกไปหน่อย
เม็ดน้ำเสยังลงจังนะยังลง
ไปลิ้นก่อนถูกถูก
อืม
ไปที่ที่ตรงเปียเปีย
ไปไปไป
เนาะ มีคนถือเสื้อพี่
ย่างไปจังไหนก็ฮอด
รถไถ น้อยน้อย
ไปได้ว่าทางนั้น
สิไปทางไหนสิไปทางไหนอ้าวลงเลยลงเลย
อ้าวชูตายสิ
ไปไปไป
<laughs> ไปทางเทิงเด้อแถวทางนี้มันยากเด้อนี่เด้อ
ไปพี่ไปพี่
เห็นคอยยังบกกล้าขี่รถจักรมาเลยสมือเนี่ย <laughs> ยางแล้วบะเนี่ย
ไปทางไหนไป
ทางมันยากแล้วพี่น้องเอ้ย
ไป
ทางยากแล้วนะทางยากแล้ว
มาเกือบเกือบเกือบปืนแล้ว
น้อยมาแม่อุ้มมา
รถไถเขาเจ้ากำลังสิมา
แม่เราอุ้มมาแม่เราอุ้มมา
อยากลงนะเด้อ ไปไปไปได้ซุ่มอายไปได้ ยางพี่ไปคอยพี่ไป
ไหนน้อยเอ้ยอีน้อยถึงอู้แล้ว
อืม
อีน้อยถึงอู้ น้อยหมดนี้น้ำอู้
พูดถึกงมแล้วก็มีอะ
วันนี้
คอยไปคอยไป
เดี๋ยวแก้วได้จ้า
เอายังยังมาพี่อยู่ เย็บแก้วเด้อ
ไปแล้ว
ปีนขึ้นไปพุ่นบ่ ล้มตะพืดตะพือ รถไถข้าเจ้ากำลังสิมา โอ้รถไถมาแล้ว รอดจังหวะเบิ่งสุพนสไป กับบอนเส้นทางนี้ต้องกลุดกุดกัดกลุดกุดกัดไปแน่นอน มาแต่เมืองเนาะ คุณเด้อ ว่าสิไปข้าเจ้าก็คอยไปนะ <laughs> คอยไปคอยไป ต้องเวทเวทเวทไป
น้อยเบิ่งรถไปคนนี้ เบิ่งรถก่อนดีกันดีกัน
คอยไปได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ารถใหญ่เขาเจ้าแก้ไม้แล้วเขาเที่ยว เที่ยวแล้วก็เลยไปยากเด้ รถไถน่ะไปได้อยู่รถไถอะ บืดไปฮะละเธอแนกเธอน้อย เดี๋ยวคุณเขาเจ้าก็วิทไปวิทไปอะเด้ เห็นน้ำสุพนแห่งจืนลงนะ แห่งจืนใส่บอนไดมีน้ำแล้วก็อยากลง
อายเดี๋ยวแก่
ไปไปไป
อายก็ดึงแก่ไปเรื่อย
แม่เจ้าหัวอีน้อย ไปน้อยน้ำลายน้ำลายแม่
บอนใดยากก็แก้ไปบอนใดดึงก็แก้ไป
แม่ไปน้ำลายเจ้าอู้ไหมน้อยเด้อไปไปเด้อไปน้ำลาย
แก้ไปดึงไป
ๆโอ้ท่าเนี่ยท่าเนี่ย
ค่อยแก้ไปดึงไปเธอแนกเธอน้อยก็ฮอด
งานการเถื่อเถื่อลางาน
ทั้งหมาทั้งแมวล่างมือบ้านยาบยาบ
ไอ้ทะลึ่งสัญญาเสียหื้อ
เบิ่งเด้อล้มเด้อ
ลุกเอาได้น้องนะ
มาน้อยเอ้ยลาดเอา ลูกน้อยเลยลาดไปน้อยเอ้ย ไปไปใต้ใต้บันนี้ใต้
คุณ โอ้เอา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 
อายกับพี่
แน่แน่แน่
มันน้อยนี่ นี่นี่นี่เลือดเขาลงเลย
รถไถมา รถจักรมาอีกอ่ะ
เลือดเขาลงเลย
ได้เขา
อ้าว ค่ะค่ะค่ะสายสายอยู่กันเลย
เราเจ้าก็คอยมานะ คอยไปคอยมา
ไปเออเออเออ
พี่รถเขาเด้อพี่รถเขาเด้อ
พี่รถพี่รถพี่รถมาพี่พี่มาพี่
พี่รถพี่รถเด้อ
ไปพี่เลี้ยงน้ำพี่เลี้ยงน้ำมัน
พี่ให้มันถือทาง
พี่เลี้ยงน้ำพี่เลี้ยงน้ำ
ไผมาแต่ใส่เด้ มาแต่ใส่ เออ <laughs> เออมาแต่หน้าที่ค่อยมาแต่หน้า ไปแลนแลน จีโง่ <laughs>
ดีว่าจะขาลูกเนาะอืมน้อยน้อยน้ำไหลเนี่ย หนวดน้ำไผ่ใหญ่น้ำใหญ่นะเบิ่งเอ้ยโอ่งเอาหมอก็ยากให้มันยังเลย
น้องเสียกลางเดี๋ยวหนา
มันจะยัง นี่เครียดนะตัวนึงนะ
มึงได้ทางได้
มึงเด้อล้มเด้อ
ที่จับเลยจับใส่กันเด้อดูเองอุ้มเอามา อุ้มกันอุ้มให้วินนี่จ้ะ ฟอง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 เก็บฟอง้
โอ ยโอ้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 ย
ฟองฟองฟองมาที่จับ
โอ้ย
มาจับเลย
น่าได้เด้บัดนี้เด้
เก็บเอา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 
เอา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 ยังไปเสียลงน้ำอยู่ลงแน่ใด
เอาเพียงนะ
เลิกนะฮะ
ขึ้นขึ้นน้ำเลิกน้ำเลิก
เออ
โอ้ยแอกไปยังน้ำ
น้ำเลิกก็อยากลงโหแอกแอก
น้ำลายแล้วมันมีผายจะไปแบบนี้เออนี่เอาไปน้ำมันไม่เลิกมันไหลทางนี้ ทางไหนออกออกออก นี่มาทู
เสียบัตร
อืม
ออกมา
ไม่แม่อุ้มมัน
แม่ละอู้ผู้ผู้ทางน่ะเพื่อนแห้งยับลงเลยจับเราไปอยู่
อย่าพาวอย่าพาวอย่าพาว
เอาไอ้อุ้มเอา
น้ำเลิกเด้อชูเด้อน้ำเลิกได้ขี้มตะลุกตะลิกได้
เออยางกันหยาดยางหลุมมา
ทางนั้นได้ไหมเข้าไปอ่ะ
มามาแม่อุ้มมาแม่อุ้มมา
แบงค์สุปัญญาจ้ะ
ปิงนี่นี่นี่ยางกับวิทย์นี่ก่อน
น้อย น้อย
นั่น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  เห็นแล้วบ่บ่บ่ชุดความมา
อีเถาะเด้ออีเถาะเด้อโอ้ย
โอ้
มึงนี่
เบ๊ะบ่แล้วนะ
เจ้าเว
เกือบคอยซอดพี่น้องเอ้ย โอ้ยเกือบซอดแล้ว
เจ้าเว เจ้าเว
อืม
เจ้าจะมีลิเวอร์จะมาละ
แน่แน่
อีน้อยโดดลงเลย วันนั้นให้อีน้อยหยางเนาะ อีขี้มันกระเตะดูไม่เห็นกระเตะเขา ห่างจะได้กิน
โอ้ยสุดท้ายค่อยก็ได้ย่างคือเก่าค่อยค่อยลอยไป
เราเกิดนี้
เธอแนกเธอน้อยบวิดนะ
ไอ้น้อยหยาง
ได้ย่างน้ำคือเก่าอะ
ให้มันยางเด็กอีกกองตึงน้อยเห็นว่าน้อยน้ำเลิกกินเนี่ยเห็นว่า ได้อะ ลาอย่างตัวน้อยเด้อ
น้องหลงมันแค่ไปใช่ไหม
ที่ร้านน้อยอยากเบื่อ เดือดร้อนจะวิ่งเพื่อนกระมู
ลังยางมือ
ว่าน้ำ
โอ้หอดบอนน้ำหอดบอนใดกันสุเพิ่นเซลเซลเสียเด้อ
เลี้ยง
น้องแลน
อันนี้หอดบ้านใกล้สิหอดบ้านแล้วพี่น้อง
น้อยเลือก
หักก็หอดทงนาดดอกกระเจียว
เยอะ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  มาน้อย
มีบ้านคนแล้วมีเฮือนคนไปแล้ว
ถอยถอยถอยเตะเวลาเนาะเตะเวลาเนาะนะ
เออ ค่อยไปเด้อค่อยไปเด้อ
งบอย่างเอ๊ะเป๊ะเป็นเอ๊ะเอ๊ะ
งมกบงมเขตไปงมไป
ไม่ไหวแล้ว
งมไปงมไปเท่านี้เท่าน้อยงม
ที่น้อย
อันนั้นยักลงลิ้นน้ำอันนั้นนะ
มึงเหลือแล้วเขาขายของสาวคนใด อ้าวไปเอง
สั่งพระคุณเอิญนะ
มื้อเช้าที่ใส่บ้าน
เข้าไปลิ้นเหรอ
พาไปเล่นใส่บาตรไปน้อยไป บ้าน
อืมบ้า สั่งเนี่ย
เฮ้อเฮ้อวันนี้ เออเออ
จับได้ไหม
เออมือปืน
อืม
ไป
โถมา
อย่าลงได้
พ้นพ้นพ้นบ่อนนี้อีกเด้อเบิ่งเด้อขลาดเด้อ
เอ๊ะเอ๊ะเอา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 
ขลาดมือนเด้อมือนเด้อ
ไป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 ต่อไปต่อ
อืม
กูได้ บ่เดือดบักหน่อยให้บักขี่รถคัน
บอนทางยาก
ขาบัก
ล้มแล้วบาทนี่ล้มแล้วล้มแล้ว
เอิกเอิก
เอิกเอิกเอิกอะ
ไป
เอิกเอิกเอิกคำเห็นขี้ตมแห้งยักลง
อ้าวไปเองมึงบัดนี้
เอิกเอิก ไปไปไปเอง
เอ๊ะฟ้ามึงบ้า
มวยแล้วขัดแข้งขัดขาเติบแล้ว
เมื่อแล้ววะ บ่เมื่อย